สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicerclub ดอท คอม นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำน้ำใบบัวบกนะครับ จากเครื่องคั้นน้ำผลไม้แยกกากเกลียวเดี่ยวรอบต่ำยี่ห้อออสการ์รุ่น ดี เอ หนึ่งพัน นะครับ เครื่องนี้คั้นด้วยรอบต่ำเพียง แปดสิบ รอบต่อนาทีนะครับ ไม่เกิดความร้อน แล้วก็รักษาวิตามินเอนไซม์ไว้อย่างครบถ้วนนะครับ ก่อนที่เราจะทำน้ำใบบัวบกนะครับ เรามารู้จัก ใบบัวบกกันสักนิดหนึ่งนะครับ ใบบัวบกเป็นผักผลไม้พื้นบ้านของบ้านเรานะครับ ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมไปทั่วโลกนะครับ คุณสมบัติของใบบัวบกที่สำคัญสำคัญมีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง มีสารต้านอนุมูลอิสระและสารต้านมะเร็งนะครับ สอง ช่วยสมานแผลรักษาแผลในกระเพาะอาหาร แล้วก็แก้ช้ำในได้นะครับ สาม คุณสมบัติของใบบัวบกอันนี้สำคัญนะครับ มีคุณสมบัติและสรรพคุณใกล้เคียงกับใบแปะกล้วยนะครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับ ใบแปะกล้วยช่วยบำรุงสมอง ลดภาวะความเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์ ใบบัวบกมีสรรพคุณเท่ากันครับ แต่หาง่ายกว่าเยอะนะครับ แล้วก็ราคาถูกนะครับ ใครที่ควรรับประทานใบบัวบกนะครับ ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อโรคอัลไซเมอร์ ได้แก่กลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็สตรีวัยทองนะครับ กลุ่มที่วัยทำงานที่ทำงานหนักและใช้สมองมากนะครับ ผู้ป่วยหลังผ่าตัดนะครับ เพราะว่าใบบัวบกสามารถที่จะสมานแผลให้กับเราได้นะครับ ผมจะคั้น ใบบัวบกจากเครื่องออสการ์รุ่น ดี เอ หนึ่งพัน นะครับ ตอนแรกเราต้องมาประกอบเครื่องกันก่อนนะครับ สำหรับท่านที่มีเครื่องออสการ์รุ่น ดี เอ หนึ่งพัน อยู่แล้วนะครับ หัวปรับแรงดันกากมี ห้า ระดับนะครับ ใบบัวบกผมแนะนำให้ใช้อยู่ที่ระดับ สาม นะครับ นี่ก็แก้วรองน้ำนะครับ น้ำก็จะไหลลงสู่ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็กรองกาก สำหรับตัวกดผักผลไม้นะครับ ใบบัวบกผมจะใช้ทางด้านนี้นะครับ ด้านเล็กนะครับ ด้านใหญ่สำหรับคั้นผักผลไม้ที่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับ เช่น ฝรั่งแครอทแอปเปิลนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ถ้าเผื่อท่านต้องการให้น้ำใบบัวบกที่คั้นจากเครื่องออสการ์ ดี เอ หนึ่งพัน เนี่ยใสนะครับ ใช้กระชอนกรองสักนิดจะดีมากนะครับ เราก็จะเริ่มคั้นน้ำใบบัวบกได้แล้วครับ เวลาท่านหยิบใบบัวบกขึ้นมานะครับ ท่านก็หักครึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ด้านนี้กดนะครับ ก็จะช่วย กดได้เร็วมากขึ้นนะครับ น้ำใบบัวบกที่ออกมานี่สีเขียวเข้มมากเลยนะครับ กากที่ใบบัวบกที่ออกมาเห็นได้ว่า แห้งมากนะครับ เพราะว่าโดนรีด วิตามินและเอนไซม์ออกไปหมดแล้วนะครับ เมื่อเราใส่ใบบัวบกชิ้นสุดท้ายลงไปเรารอสักระยะหนึ่งนะครับแล้วเราก็ปั๊มน้ำ นะครับ เพื่อให้น้ำที่เขาอยู่ในห้องคั้นเนี่ยไหลลงสู่ถ้วยน้ำของเรานะครับแล้วก็ปิดเครื่องครับ ท่านจะเห็นได้ว่า กากที่ได้จากเครื่องคั้น OscarDA หนึ่งพัน เนี่ยครับ แห้งมากเลยนะครับ ไม่มีน้ำแทบไม่มีน้ำหลงเหลืออยู่เลยนะครับ เราก็ ทำการรีดน้ำจากเศษที่เขาเหลือๆเนี่ยฮะ รวดเร็วมากนะครับ เห็นไหมครับว่าน้ำใบบัวบกสีเข้มมากเลยนะครับ เท่านี้นะครับท่านก็จะได้น้ำใบบัวบกที่เข้มแล้วก็ดีสุขภาพของท่านนะครับ ท่านสามารถที่เอาน้ำใบบัวบก ที่คั้นสดๆเนี่ยนะครับไปผสมน้ำตามใจชอบเลยนะครับหรือว่าผสมน้ำแอปเปิล เพื่อให้มีรสชาติดียิ่งขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับน้ำผักผลไม้คั้นสดๆดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ